The Motivation with GenZ Podcast ดีๆ ที่คน Gen Z ต้องฟัง
The Motivation with GenZ วันนี้อยู่กับกิฟบุษบาดิแกตถาวรค่ะ หลายๆ คนก็มีความชอบแตกต่างกันไปใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ดิฉันจะพามาพูดคุยกับแขกรับเชิญที่ทำตามความชอบของตนเอง และความชอบของเขาก็ไม่ได้มีเพียงแค่สิ่งเดียว ความชอบของเขาตามมาด้วยคำว่าหน้าที่ ความรับผิดชอบ น่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ ไม่รอช้าค่ะ เราไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราวันนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ฟ้ารุ่งนะคะ แนะนำตัวให้คุณผู้ฟังได้รู้จักกันสักนิดนึงค่ะ
อ่าสวัสดีครับผมนายรุ่งสุริยาปีระสานะครับชื่อเล่นชื่อพี่ฟ้ารุ่งนะครับ
ค่ะ อย่างที่เกริ่นกันไว้ข้างต้นนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกับเจ้าของ Franchise กาแฟมวลชน ในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ที่ถือว่าเป็นที่รู้จักกันไม่ว่าจะเป็นนิสิตรวมไปถึงอาจารย์ในมมสด้วยเพราะทางร้านเนี่ยมีเครื่องดื่มที่อร่อยและยังมีโปรโมชั่นดีๆลดแลกแจกแถมกันบ่อยๆ ไม่ทราบว่าพี่ฟ้ารุ่งเนี่ยเป็นเจ้าของ Franchise มาได้กี่ปีแล้วคะ
อ่าพี่เองนะครับก็เป็นเจ้าของร้านกาแฟมวลชนสาขามหาวิทยาลัยมหาสารคามอ่าเริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นับถึงปีนี้นะครับ หกสิบสี่ ก็ประมาณ สาม ปีแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ ขอสอบถามต่ออีกสักนิดนะคะว่าพี่ฟ้ารุ่งเนี่ยเริ่มมาเป็นเจ้าของ Franchise กาแฟมวลชนได้ยังไงคะ
เอ่ออย่างที่แรกนะครับอย่างแรกเลยเราก็มีความชอบในเรื่องของกาแฟนะครับแล้วก็มีความสนใจที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเราก็เลยได้ไปศึกษาว่าเอ๊ะกาแฟเราจะทำเองหรือว่าจะซื้อ Franchise มาดีนะครับทีนี้เราก็เลยศึกษาในเรื่องของด้าน Franchise หลายๆ Franchise หลายๆธุรกิจแล้วก็หลายๆกาแฟหลายๆแบรนด์นะครับเราก็เลยตัดสินใจว่าแบรนด์ไหนที่จะพาเราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็แบรนด์ไหนที่จะมั่นคงรสชาติที่โอเคเป็นที่เข้าถึงได้ทุกกลุ่มเป้าหมายนะครับเราก็ต้องตัดสินใจในการเลือกนะครับ
อ๋อเริ่มจากความชอบใช่ไหมคะ
ใช่ครับเริ่มจากความชอบแล้วก็ การอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ แต่นอกจากที่พี่ฟ้ารุ่งจะเป็นเจ้าของ Franchise กาแฟมวลชนในมหาวิทยาลัยแล้วพี่ฟ้ารุ่งยังเรียนไปด้วยใช่ไหมคะไม่ทราบว่าเรียนคณะอะไรคะปีไหนแล้ว
ใช่ครับตอนนี้นะครับพี่ก็กำลังศึกษาต่อนะครับใน ระดับ ชั้นปริญญาตรีนะครับในปริญญาตรีในคณะพยาบาลศาสตร์นะครับชั้นตอนนี้พี่กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามอ่ากำลังจะขึ้นปีที่สี่แล้วนะครับ
ค่ะ อ่านี่อ่านี่เป็น ใบปริญญาแรกหรือเปล่าคะหรือเรียนอะไรก่อนหน้านี้ไหมคะ
อันนี้เป็นปริญญาตรีใบที่สองของพี่นะครับใบปริญญาตรีใบแรกนะครับพี่จบ
อ๋อค่ะ
คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามเรานี่แหละนะครับนี้ก็อยากเปลี่ยนสายวิชาชีพนะครับก็เลย ลองหันมา เรียนพยาบาลดูนะครับ
อ๋อทำไมถึงเลือกเรียนคณะพยาบาลศาสตร์คะเพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันแบบว่าเรียนหนักอยู่นะคะ
เหตุผลที่ เรียนพยาบาลนะครับก็หนึ่งนะครับด้วยความที่ชอบ งานบริการนะครับ อชอบงานบริการชอบช่วยเหลือผู้คนนะครับชอบ อ มีจิต อันที่มีความเมตตากรุณานะครับเราก็เลยว่าเอ๊ะ นะครับ เราเรียนพยาบาลเพื่อที่จะไป ดูแลบำรุงบำบัดสุขบำรุงทุกข์นะครับของผู้ที่เจ็บป่วยนะครับอันที่สอง นะครับ เพื่อเป็นการต่อยอดทางวิชาชีพ ของพี่เองนะครับพี่ก็เลยว่า เพื่อความก้าวหน้านะครับความก้าวหน้าของวิชาชีพที่นะครับพี่ก็เลยตัดสินใจว่าเป็นพยาบาลนะครับเพราะว่า พยาบาลมันเป็นองค์กรที่ใหญ่นะครับมีสภาวิชาชีพมี คุณวุฒิแล้วก็มี การ ความก้าวหน้าทางวิชาชีพนะครับในโลกปัจจุบันนะครับ
ค่ะ คือการทั้งเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเนี่ยถือว่าพี่ฟ้ารุ่งแบบแบ่งเวลาดีมากๆเลยนะคะไม่ทราบว่าพี่ฟ้ารุ่งมีเทคนิคการแบ่งเวลาในการทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ ในการแบ่งเวลานะครับแล้วก็จัดสรรเวลาหรือว่า
ค่ะ
planning นะครับของเราตั้งแต่ อ่ะสมมติว่าวันนี้นะครับตื่นเช้าเราจะตื่นกี่โมงอ่ะตื่น หกโมงครึ่งนะครับอ่ะตื่นขึ้นมาเราจะทำอะไรบ้าง เราก็จะแพลนตัวเองตั้งแต่ตอนเช้าเลยว่าวันนี้จะทำอะไรบ้าง ทำเวลานี้กี่โมงทำเวลานี้กี่โมงนะครับทำการบ้านกี่โมงเรียนหนังสือกี่โมงอ่าไปเรียนกี่โมงเสร็จกี่โมงแล้วจะทำการบ้านกี่โมงแล้วก็จะเข้ามาดูร้านกาแฟกี่โมงในส่วนของร้านกาแฟพี่ก็จะมี น้องพนักงานที่ดูแลไว้รอนะครับแล้วตัวพี่เองก็ เสริมในเรื่องของช่วงว่างเวลาว่างที่ไม่ได้เรียนหนังสือนะครับหรือช่วงหยุดเนี้ยพี่ก็จะเข้ามา ช่วยขายแล้วก็ช่วยบริหารจัดการร้านแล้วก็ช่วยดูแล take care ลูกค้าส่งน้ำ นะครับแต่ว่าเราก็ บริหารจัดการเวลาเรื่องของการเรียนแบ่งเวลา กลางคืนอ่านหนังสือนะครับแล้วก็ตอนเช้าก็เรียนหนังสือถ้าไม่มีเรียนเราก็มาบริหารร้านกาแฟเรานะครับก็คือขึ้นอยู่กับการจัดสรรแบ่งเวลาตอนเช้าตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยก็คือต้อง planning แล้วนะครับว่าวันนี้
ค่ะ
ช่วงเวลานี้ทำอะไรมีตารางเรียนกี่โมงเข้าเรียนกี่โมงนะครับแล้วก็ จะเข้าร้านกี่โมงนะครับแล้วก็จะทำการบ้านกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็วันถัดไปมีกิจกรรมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้ามีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนเราก็จะแบ่งเวลาส่วนนั้นให้ให้กับการเรียนการการเรียนนะครับถ้าไม่มีนะครับแล้วก็
ค่ะ
มาดูแลร้านกิจการของเรานะครับ
ค่ะ ก็คือเรียนก็ถือว่าหนักทำงานก็หนักอะไรคือแรงบันดาลใจในการเลือกที่จะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยคะ
อืมแรงบันดาลใจนะครับก็ อย่างที่บอกเนาะนะครับความประสบความสำเร็จสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายว่า เราทำร้านกาแฟเพื่ออะไร เราเรียนหนังสือเพื่ออะไรนะครับถ้าเราหาจุด
ค่ะ
เป้าหมายของเราทั้งสองอย่างเนี่ย มันก็จะเห็นความสำเร็จ แต่ถามว่าเราจะทิ้งอย่างไรอย่างหนึ่งไหมไม่ต้องทิ้งมันสามารถเดินไปพร้อมๆกันได้เพียงแต่ว่าอาจจะช้าหน่อย หรืออาจจะสะดุดหน่อย แต่ว่า มันก็ไปได้ด้วยดีถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็ มีแรงบันดาลใจที่จะทำให้มันสำเร็จอย่างร้านกาแฟนะครับ เป้าหมายคืออะไรเป้าหมายคือมี ลูกค้าเยอะๆนะครับลูกค้ามากินของเราแล้วประทับใจชื่นชอบอันนี้คือความสำเร็จแล้ว ไม่ใช่กำไรที่จากการขายแล้วรวยอันนั้นคือเป้าหมายของพี่ไม่ใช่แบบนั้นเป้าหมายของพี่คือพี่พี่คือเป็นที่รู้จักของนิสิตนิสิตมานิสิตรักนิสิตมานิสิตคิดถึงครูบาอาจารย์มาครูบาอาจารย์ชอบครูบาอาจารย์บอกต่อ ทุกคนมีความสุขทุกคน happy นี่คือความสุขนี่คือความจุดประสบความสำเร็จของพี่ ในส่วนของเรียนการหนังสืออ่าก็ เรียนให้มีความสุข อ่าเรียนให้มีความรู้ แล้วก็ให้สำเร็จการศึกษาตาม หลักสูตรของคณะ อันนี้คือเป้าหมายหรือว่าจุดที่ประสบความสำเร็จเนี่ยพี่จะมองแบบนี้
อ๋อค่ะแล้วพี่
โดยรวมแล้วก็คือสับเซตก็คือความสุขนั่นเอง
ค่ะ อ๋อก็คือเลือกที่จะทำในสิ่งที่เราชอบเนาะแล้วก็ มีความสุขไปกับมันใช่ไหมคะ
ได้ครับอยู่กับสุขกับมัน
ค่ะ ค่ะพี่ฟ้ารุงคิดว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการที่เราเลือกที่จะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยค่ะ
เป้าหมายอย่างที่พี่บอกคือเป้าหมายแล้วก็โฟกัสที่ความสำเร็จ เออเป้าหมายโฟกัสที่ความสำเร็จ ส่วนความสุข เป็นยาชูกำลังให้เราไปถึงเป้าหมายและความสำเร็จ
อืมค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้พี่ฟ้ารุ้งฝากถึงคนที่มีความชอบที่จะทำอะไรหลาย ๆ ด้านอย่างพี่ฟ้ารุ้งว่าควรทำอย่างไรเริ่มอย่างไรทำในสิ่งที่ชอบไปพร้อม
อืม
ๆ กันค่ะ
อ่า อยาก จะฝากทุกคนว่าถ้าใครชอบอะไรให้ ให้หาสิ่งที่ตัวเองชอบก่อนอันดับแรกนะครับหาสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วศึกษาว่าสิ่งที่ตัวเองชอบเนี่ย มันเหมาะกับเราไหม นะครับถ้าเหมาะศึกษาข้อมูลดีๆ แล้วก็ลงมือทำ คิดทำ ประสบความสำเร็จ คิดทำ ไม่ประสบความสำเร็จ หาข้อมูลเพิ่มเติม ทำต่อจนเกิดความสำเร็จ อย่าท้อ ท้อได้แต่ห้ามถอยล้มได้แต่ห้ามอ่าล้มได้แต่รีบลุก เนี่ย ง่ายๆ
อืม ก็ขอบคุณพี่ฟ้ารุ้งมากๆเลยนะคะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ ก็ขอให้พี่ฟ้ารุ้งสู้ๆนะคะ ทั้งกับการเรียนและการทำงาน ไม่กี่ปีก็จบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็หวังว่าคุณผู้ฟังที่ได้รับฟังเรื่องราวของพี่ฟ้ารุ้งในการทำสิ่งที่ตนชอบ หวังว่าจะนำเอาข้อคิดไปใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบต่อหน้าที่ การแบ่งเวลาไปถึงการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไปปรับใช้กันในชีวิตประจำวัน หรือใครที่กำลังลังเลที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วกลัวว่าจะทำไม่ได้หรือทำได้ไม่ดี ก็อยากให้เอาพี่ฟ้ารุ้งเป็นเคสตัวอย่าง ว่าถ้าหากเราตั้งใจที่จะทำจริงๆก็เราก็สามารถทำออกมาดีได้เสมอค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันจนถึง episode นี้กับรายการ The Motivation The Motivation with GenZ วันนี้ดิฉันกับพี่ฟ้ารุ้งขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
The Motivation with GenZ Podcast ดีๆที่คน Gen Z ต้องฟัง